อะไรก็หันอยู่ดีอะ
<laughs> คือยังไงเรียกเรียกอะไรก็หันคือยังไงอะ
ถ้าเรียกเอมม่าเรียกเล็กก็ได้เรียกน้องเล็กก็ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอมม่าเป็นชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อตั้งแต่เกิดอะ
อ๋อนึกว่าชื่อหมาข้างบ้าน
แรงนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
หยอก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 
นั่นฉลามลูด
โอเครวบใครไม่น่าตายเกมนะโอ้ยโล
รวบมาเลยเดี๋ยวเราสานต่อย
เหลืออีกสิบวินาที
อ่านต่อกันนะแต่จริง
โอ้ยปวดหัว
ตัวจริงใหญ่เล็กไหมครับเราไปตอบตอบอะไรกับเขานะ
ใหญ่จริงว่าใครอ่ะใครมันพิมพ์มา
อืม
เอลสัว
เล็กอายุเท่าไหร่
อุ้ยเยอะแล้วค่ะแก่แล้วอย่าถามเลย
อ้าวแก่เท่าผมเหรอ
ไม่พา
หรือไงทำไมไม่ให้ถามอะ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
ยี่ห้าครับ
เอ้ยเป็นเพื่อนกันนี่หว่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เป็นเพื่อนกัน
แต่เยอะตรงไหน
เยอะแล้วเด็กแถวบ้านเรียกป่า
ศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โห
น้องในดิสก็เรียกเจ๊เจ๊
ยัง
อะไรเงี้ยแบบ
กูกูไม่กลับบ้านแล้วนะ
มันเรียกเจ๊นะแล้วมันแบบมัน
I miss those days when I didn't
บอกว่าเราแก่ อะ แบบ
ไม่กลับบ้านแล้วงาน
have to do a
นะ
ในดิสเนี่ยเรา
thing.
เจอแต่สิบแปดสิบเก้าไง
อืม
ไม่ค่อยเจออายุแบบประมาณเนี้ยไม่ค่อยเจอมันเรียกเราเจ๊ทำไมไม่รู้
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
เฮ้ยฟิก
ปียักษ์คำราม
ฟิกเกอร์เลยโดนทำไมโดนเรียกเด็กเรียก
I miss those days when I didn't have to do a thing.
เจอะ
ก็เหมือนกันค่ะ
Hush, hush.
เขาคงจะกวนเรามั้ง บางทีก็เรียก
แล้วเอมม่าเอ็ม
The meaning of life?
เรียกอะไรดีวะเรียกเอมม่า
Breathe, eat, and sleep.
เอมม่าเอมม่าคนคนที่ไหนอะ
เรา เรายังไม่มีอันตินะคนขอนแก่น
หึ
อยู่ขอนแก่น
อ๋อเราคนชัยภูมิครับใกล้ๆกัน
ป้อมเลนมังกรของเรา
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ถูกโจมตี
ชัยภูมิ
เอมม่ายังเรียนอยู่ไหม
จบแล้วค่ะ
โอเคครับ
เฮ้ยเกี่ยวมาแล้วสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงอย่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
Blood. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated.
Eat.
Triple kill.
I miss those days when I didn't have to do a thing.
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
รวมตัว แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
ตอนเมื่อกี้ยังง่วงนอนอยู่เลยทีนี้ร้องเพลงละ
รวมตัว เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เพลง ร้องเพลง
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
ร้องเพลงมั่ว
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Hush, hush.
เราต้องไปช่วยข้างบนอะไปช่วยข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเอลสู ลอง
Can't we all just get along?
เดี๋ยวเคลียร์กลางเว็บนี้เราขึ้นข้างบน
I miss those days when I didn't have to do a thing.
เรียนสิปะ อืม
An enemy has been defeated.
สวยเหมือนคนเลย
I learned that from Ip Man.
ฉัน ไม่รู้สึกสิ่งใด
เออมั่ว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 
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้รวบโอ้โอ้
เอ้ยเธอไม่มีอ่ะ
You have been defeated.
รวบไม่ตายว่ะครับ
เราไม่มีเปีย
เอมม่าได้ทำงานไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
Hodelanamin Sezukuvi.
อะไรนะครับ
เสียงไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
เสียงเสียงพี่เหรอ
ใช่ค่ะอ่ะพูดใหม่อะไรไหมครับอะไรนะ
ถาม ถามว่าได้ทำงานไหมครับ
The meaning of life?
ทำค่ะ
Breathe, eat, and sleep.
ทำไมคิดว่าเรานอนเล่นอยู่บ้านเหรอ
ไม่ถามดู โอ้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 ยโอ้ยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปกตินอนดึกไหม
An enemy has been defeated.
ไม่ดึกค่ะเช้าไปทำงาน
Onslaught.
Can't we all just get along?
แล้ววันนี้อาบน้ำยัง
ยังค่ะ
Your team has destroyed a tower.
เออยังเหมือนยังไม่ทันได้กินข้าวเลย
แต่พอก็ได้
Assemble!
เออเอา ตาตาตา มีหิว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 กลับมา
Hush, hush.
ขอบคุณค่ะ
Bloodbath.
Silence.
โจมตีอาบิซัลดราก้อนต้องการกำลังเสริม
Hush, hush.
จะตายนะ
จริงเหรอ เฮ้ยเรามากลางนะ
ได้เลยครับ โอนให้เฉย
Silence.
Dragon has been defeated.
What's next?
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dominating.
ถอยไป
Your team has destroyed a tower.
บัฟฟ้าศัตรู
An enemy has been
ยังไม่เกิด
เข้าทุกเม็ด
defeated.
I learned that from Ip
ฉันอยู่กับคนน่ารัก
Hush, hush.
ตัวจะจะไม่ จะจะ
An enemy has been defeated.
เธอ ที่ จะมา
Your team has destroyed a tower.
The meaning of life?
จะสัก
Breathe, eat, and sleep.
ทุกครั้งที่มอง
Careful.
พรุ่งนี้ทำงานกี่โมงครับ
คะ
พรุ่งนี้ทำงานกี่โมงครับ
Legendary!
แปดโมงครึ่ง
ยกนิ้วให้เลย
I learned
ทำงานอะไรอ่ะ
from Ip Man.
Ultimate!
Your team has destroyed a tower.
ทำ เป็นข้าราชการค่ะ
อ๋อ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
The meaning of life? Breathe, eat, and
Your team has destroyed a tower.
just follow me.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อุ้ยนัวจัดเลย
Your team has destroyed a tower.
นัวนัวนี่ผงชูรสป่ะ
Legendary! You have defeated an enemy.
ใช่ป่ะ นัวนี่ผงชูรสใช่ป่ะ
คะ
ผงชูรสใช่ป่ะนัว
นัวเกินโอ้ยตายแล้วเราบนดันบนต่อดีกว่าแต่ว่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
ถ้านัวก็ต้องผงชูรสดิ
เดี๋ยวจะจบ ไม่ได้หรอก
ถอย
บน
I miss those days.
An ally has been defeated.
กลับบ้านกันเถอะ
เอามานาหมด
Legendary! Shut down!
The meaning of life?
Enemy double kill!
ขอโทษด้วย
Breathe, eat, and sleep.
ไม่เมาดาร์กไม่เมามังกรแล้วไปบวกทำไม
อืม ไม่มาเอาดาร์กแล้ว
Your team has destroyed a tower.
สอนหน่อยดิสอนหน่อยดิสอนแรงคอนน่ะ
เราก็เล่นไม่ค่อยเป็น
อย่าให้เอมม่าสอนนะบอกเลยสอนวันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนเรียนพรุ่งนี้อะ
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
เล่นยังบนดาวบนอยู่เลย
Hush, hush.
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะอยู่
บนครับ
โจมตี
Hush, hush.
อาดาร์กเดี๋ยวครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Silence.
ไปครับไปข้างล่างครับ
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ว่าของฉันฉันรู้ตัว ดันบทดีกว่า อยู่กับคนรัก
รวมตัว
เธอจะไม่รู้จักฉัน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
โอเคครับ มั่วส่งครับมั่วส่ง
An enemy has been defeated.
ฉัน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ตีป้อมดีกว่าตบตบตีป้อมดีกว่า ตบตีป้อมอยู่ครับ
จริงเขา ตีตีไปตีไป
ไปครับ
เย้ชนะแล้ว ในที่สุดก็ชนะ
มี ลมดีขนาดนี้ได้ที่สี่ได้ไง
เดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ